ครับ สำหรับการเผาถ่านของผมก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ 3 มื้อไหมครับ ก็สิก้นออกมาได้ ก็ฮ้อนออกหลายเติบอยู่ครับ ดินนี่ครับ เป็นกองเป็นพูนๆ อยู่ครับ นี่ แล้วก็มีบางส่วน พู้น แนมเห็นอยู่ไกลๆ พู้น มันเปียกน้ำ อันเปียกน้ำนี่คือว่ามันบ่ติด มันยังติดไฟอยู่นะครับ ผมก็เลยเอาน้ำรดแล้วก็มาผึ่งไว้มื้อหนึ่ง นี่ก็ได้อยู่ประมาณสามสอบ สี่สอบแล้ว เอ้า ยังมีตะกร้าอีก แล้วก็มีอันนั้นอีกน้อยๆ หนึ่ง แล้วก็ซุมที่มันแห้งๆ แน่ ผมก็เย็บปากไว้แล้วล่ะ ย้านฝนมันตก ยามผู้เฒ่าเพิ่นย้านเนาะ เพิ่นก็มาเก็บซอย นี่ครับ ก็ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 28 29 30 31 32 33 34 34 สอบมันก็เป็นได้ดีใจอยู่ดอก แต่ว่าไปเบิ่งเด้อครับ มือค่อยๆ หันไป เอ้ย เห็นแล้ว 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 ยังพอว่าอยู่ โอ้ย บ่เป็นหยัง เอ้า มีตอนใหญ่พร้อมบาดนี้ มาตอนใหญ่บ่พอเด้บาดนี้ครับ ช่วงท้ายครับ ผมเบิ่งนี่ครับ ช่วงท้าย ปานบ่ได้เผา นี่ครับ <laughs> ปานว่าเอาควันดำๆ ไปลนมันซื่อๆ นี่ เบิ่งนี่นะครับ นี่แหละครับ มันเหลือ ช่วงสุดท้าย ลึกเกือบอก ช่วงหัว เพียงสะโพก เพียงเอว โอ้ย ผิดคาด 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 แต่บ่เป็นหยังดอกครับ ก็ถือว่ามันเป็นเชื้อ เอาไว้เป็นเชื้อเผาต่อไป เพราะว่ามีโครงการว่าสิตัดง่าบักขาม ง่าบักม่วงตายนะครับ ง่าบักม่วงตาย แล้วก็เนี่ย ซุมง่าบักม่วงโน้มๆ จั่งซี้แหละครับ นี่ ผมสิตัดออก เอามาเผา แล้วก็มีบักขาม นั่นนะครับ ตัดออกไปแล้ว จากคราวก่อน แต่ว่าบ่ได้เผาครับ เพราะว่ามันเต็มเตา อาจยัดลงไป ก็ได้เผาพร้อมกัน แต่ว่าให้ตัดก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวจั่งใดก็สิไปเก็บถ่านก่อน เข้าโรงเก็บถ่าน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนมันตกยามมื้อแลง มันมีพายุเข้านะครับ เอาละครับ ตอนนี้แหละครับ